ค่ะ สวัสดีนะคะ หมอสุชีรานะคะ เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและก็การแก้ไขสายตาผิดปกติของโรงพยาบาล Samitivej Sriracha ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นต้อกระจกนะคะ ในคนไข้ต้อกระจกนะคะ เมื่อเราตรวจประเมินแล้วคนไข้มีภาวะตามัวจากต้อกระจก รวมถึงคนไข้พร้อมที่จะนัดทำผ่าตัดต้อกระจกแล้ว ที่โรงพยาบาลแพทย์จะต้องทำอะไรกับคนไข้บ้างนะคะ ก็คือเราจะต้องดูว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า รวมถึงมียาโรคประจำตัวที่ต้องทานอะไรบ้างนะคะสำหรับโรคประจำตัวถ้ามีเรื่องของความดัน เบาหวาน เราก็จะต้องส่งปรึกษาแพทย์อายุรกรรม เพื่อดูว่าคนไข้ควบคุมตัวโรคได้ดีไหม จะมีผลต่อการผ่าตัดหรือเปล่า แล้วก็ยาโรคประจำตัวบางตัวที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด เช่นแอสไพรินหรือวาฟาริน เราก็จำเป็นอาจจะต้องให้คนไข้หยุดก่อนที่จะผ่าตัดอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ อันนี้อาจจะต้องขึ้นกับดุลพินิจของอายุรแพทย์ร่วมด้วยค่ะ ที่บ้านนะคะ คนไข้ในวันที่จะมาผ่าตัดนะคะ คนไข้จำเป็นต้องอาบน้ำสระผมล้างหน้า ไม่แนะนำให้นำของมีค่า หรือว่าเครื่องประดับมาร่วมด้วย แล้วก็คนไหนที่ใส่คอนแทคเลนส์อาจจะต้องหยุดใส่คอนแทคเลนส์มานะคะ แล้วก็คนไหนที่ฟันปลอมอาจจะต้องเอาออกก่อนที่จะผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ